Facebook เพจ Drama Addict ได้มีการเปิดเผยถึงกรณีการลงบัตรประชาชนในโลกโซเชียล ซึ่งขณะนี้กำลังมีพวกมิจฉาชีพนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง โดยระบุว่ามีหลายเคสแจ้งเข้ามาว่าเขาเคยพลาดไปลงบัตรประชาชนในโซเชียลตอนซื้อขายของออนไลน์ ปรากฏว่าโดนแก๊งมิจฉาชีพพวกที่ทำเพจหลอกขายของเช่นหลอกขายจักรยานไฟฟ้า เอาภาพบัตรประชาชนเขาไปตัดต่อใส่ชื่อบัญชีม้าเข้าไป เพื่อหลอกเหยื่อให้หลงเชื่อว่าบัญชีม้ามีตัวตนตรวจสอบได้ แล้วพอโอนเข้าบัญชีม้าไปมันก็บล็อกเขา พอผู้เสียหายไปตามหาข้อมูลดูถึงเจอคนในภาพและรู้ว่าเป็นคนละคนกับบัญชีม้าที่หลงโอนไป ใครที่เคยลงภาพบัตรประชาชนในโซเชียลให้รีบลบครับ ไม่งั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แบบนี้อีกรัวๆ